สวัสดีครับ พบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข้าวญี่ปุ่นตอสองอายุ สอง เดือนนะครับ ก็วันนี้เราทำการปล่อยน้ำออกเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่า เราสังเกตว่าข้าวนะครับผมเริ่มที่จะแก่เนาะเริ่มที่จะเหลือง ก็ปล่อยน้ำออกเนาะ มีกบนำ ตอนนี้เนาะ ก็ ต้นข้าวก็สูงประมาณเนี่ย เข่านะครับมาถึงต้นขา แต่ละต้นแต่ละกอก็ให้ผลผลิตดีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนกับ ตอนแรกนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะเราไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะดูนี่ ก็ใส่แต่น้ำหมักปลาไปครับ ใส่แต่น้ำหมักปลาไปข้อดีของมันก็คือถ้ามันมีน้ำเนี่ยหญ้ามันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่สองเดือนแล้วนะครับผมสำหรับผมเนาะ ก็ ดำใหม่ดีกว่านะถ้าเสียเวลาก็ดำใหม่ดีกว่าเพราะว่า ถ้าดำใหม่มันจะสวยกว่านี้แล้วก็ให้ผลผลิตเยอะกว่านี้ ก็ลงทุนต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ว่า อันนี้เราทำทดลองให้เห็นว่าการทำข้าวเนาะ ถ้าเกิดว่าเราดำแล้วเนี่ยบำรุงต่อตัดและบำรุงต่อได้เนี่ย จะเป็นยังไงนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็สวยอยู่นะครับแต่เวลาเกี่ยวนี่ ก้มเกี่ยวแน่ๆนะครับเพราะมันไม่ได้สูงเนาะมันไม่ได้สูงเลย หรืออาจจะมีเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดล้มไปทางเดียวตัดจืด จืดจืดแต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องตัดหญ้าดินก็ต้องแห้งนะครับ ตัดให้มันล้มไปทางเดียวนะครับแล้วก็หอบหอบหอบแล้วก็เอาขึ้นไปมัดข้างบน อันนี้น่าจะช่วยได้นะครับแต่ว่า ก็ต้องรอให้ดินแห้งก่อนนะครับถ้าดินไม่แห้งเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้ ก็เก็บเกี่ยวผมคิดว่าน่าจะใช้เครื่องตัดแหละนะครับเพราะว่าเครื่องตัดจะสะดวกกว่าเครื่องตัดใบตัดวงเดือนนะครับ ตัดจืดนะครับให้ล้มไปทางเดียวนะเพราะว่า มันต่ำนะครับคงจะมานั่งเกี่ยวไม่ได้นะ แล้วตัวรวงนะมาดูรวงข้าวใกล้ๆตัวรวงนี่มันสุกไม่พร้อมกันเท่าไหร่นะเพราะว่า มันต่างคนต่างงอกต่างคนต่างแตกกอขึ้นมา มันก็เลยทำให้การนับอายุมันไม่เท่ากันเท่าไหร่ แล้วความสมบูรณ์ของรวงก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่เม็ดเต็มนะ เม็ดเต็มตัวนี้เม็ดเต็มข้าวญี่ปุ่นข้าวต่อสอง นะครับก็ แนะนำนะอย่าทำอย่าหาทำ <laughs> เพราะว่า มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน ได้ผลผลิตเยอะอย่างที่ควรนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทำได้แต่ไม่คุ้มที่จะทำนะครับผ่านมาสองเดือนก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับก็ส่วนตอนแรกนะครับตอนแรกเนี่ยได้ไปแปดร้อยกิโลก็ถือว่าคุ้มมากนะครับถือว่าคุ้มมากก็อย่า ลืมนะครับผมข้าวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นข้าวที่ไม่ไวแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกได้ทั้งปีแต่ข้อควรที่ต้องระวังก็คือนกนะครับนกนี่จะลงมากินถ้าคุณปลูกแล้วออกอยู่คนเดียวนะครับแล้วหนึ่งไร่เนี่ยใช้เม็ดพันธุ์ไม่ได้เยอะใช้แค่สี่กิโลแบบปักดำนะครับ แต่ถ้าคุณปักถี่ขึ้นมานะครับผมผมห้าสิบคูณห้าสิบนี่สี่กิโลแต่ถ้าคุณจะทำเยอะทำถี่ขึ้นมาสามสิบคูณสามสิบให้แนะนำสักห้ากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ไปก็สามารถที่จะสั่งจองเมล็ดพันธุ์มาได้ที่ทางช่อง Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ แปด สาม สี่ หก แปด นะครับสองช่องทางโทรติดต่อสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาได้ อันนี้ ข้าวญี่ปุ่นเอาไปทำซูชินะครับผมก็ลองเอาไปปลูกดูนะครับใครสนใจแล้วกันนะครับผมเมล็ดพันธุ์ข้าวยังมีจำหน่ายอยู่นะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับข้าวตอสองเป็นอย่างที่เห็นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปดู YouTube นะครับผมปุ๋ยหมักน้ำหมักทำอย่างไรนะครับผมการเตรียมปรุงเตรียมแปลงทำข้าวทำยังไงนะครับผมใครอยากได้ความรู้ก็ไปดูที่ YouTube นะครับผมส่วนที่ Facebook ก็ไปดู เนื้อหาความรู้เหมือนกันนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ทาง Facebook นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ